สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆมาซ่อมแซมนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ฝนมันตกหนักนะครับ แล้วน้ำฝนนะครับซึมเข้าไปในร่องกระเบื้องนะครับ ทำให้พื้นปูนที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นปูนเก่านะครับ มันทำการดีดตัวขึ้นมานะครับ พอดีดตัวขึ้นมานะครับ กระเบื้องมันก็โก่งนะครับ ผมก็ได้ทำการเลาะเอากระเบื้องเก่าออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเอากระเบื้องเก่านะครับ แปะเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราจะไม่ใช้เครื่องมือช่างใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นกรรมวิธีการซ่อมแซมที่ง่ายที่สุดนะครับ แม้แต่แม่บ้านหรือว่าผู้หญิงก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนวิธีทำในวันนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ผมจะใช้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมี นะครับกาวลาเท็กซ์นะครับ ซึ่งผมจะใช้กาวลาเท็กซ์ตัวนี้นะครับ แทนปูนกาวนะครับ หรือว่าปูนซีเมนต์นะครับ เพราะว่าเราซ่อมกระเบื้องแค่2แผ่นเองนะครับ แล้วถ้าให้เราไปซื้อปูนกาวนะครับ ซึ่งราคาถุงละเกือบละ200 บาทนะครับ มันก็จะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เราจะใช้ตัวนี้แหละครับกาวลาเท็กซ์นะครับ ราคากระป๋องแค่45 บาท แล้วเวลาเราใช้อ่ะเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดกระป๋องนะครับ มันเหลืออยู่แล้วนะครับ ยังไงก็เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีการทำเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราทำการเคลียร์ พื้นนะครับ พื้นปูนนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วก็นำ มีดนะครับ ปลายมีด นะครับ แซะนะครับ แซะขอบนะครับเนี่ยครับ แซะขอบกระเบื้องนะครับ ให้มันเรียบนะครับเนี่ยครับ แซะให้มันเรียบเลยนะครับ แล้วพื้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยมันเคยเป็นร่องนิดๆนะครับ ผมก็ใช้เศษปูนเก่าๆของผมเนี่ยครับ มาปรับพื้นก่อนให้มันเรียบนะครับ หรือบางคนนะครับไม่มีเศษปูนนะครับ สามารถนำทรายครับทรายมาใส่ตรงร่องนะครับ ใส่ตรงร่องเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอากาวทับแบบนี้มันก็แน่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนแผ่นกระเบื้องนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นกระเบื้องเดิมนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ แซะขอบตรงนี้นะครับทำให้มันเรียบนะครับ นี่ครับทำให้มันเรียบไว้ เวลาเราใส่กาวลาเท็กซ์นะครับ เราก็จะได้ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ใส่กาวเลยนะครับ ยังเหลืออีกประมาณครึ่งกระป๋องเลยนะครับเนี่ย ทำการปาดกาวครับ ปาดให้ทั่วเสมอกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานำกระเบื้องนะครับ ใส่เข้าไปในพื้นนะครับ ให้เราเว้นช่องไฟนะครับ ตามแนวของกระเบื้องเดิมนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่เสร็จนะครับเราจะนำปูนยาแนวนะครับมาใส่เข้าไปตาม ร่องนะครับ เพื่อนๆเห็นแผ่นนี้ไหมครับ แผ่นนี้ตอนที่ปูนมันดีดตัวขึ้นมานะครับ กระเบื้องแผ่นนี้มันเกิดการแตกครับผมก็ใช้กาวร้อนนะครับ ใช้กาวร้อนแต้มไว้นะครับให้เขาเป็นกระเบื้องเดิมนะครับนี่ครับดูด้านหลังครับ ใช้กาวร้อนนะครับ เพราะว่ากระเบื้องรุ่นนี้ครับมันอายุประมาณ20 ปีแล้วครับ เวลาเราไปหาซื้อ ตามร้านกระเบื้องมันไม่มีขายแล้วนะครับลายนี้ครับ ก็ต้องใช้อันเดิมเนี่ยครับ นี่ครับติดกาวเอานะครับ ถ้าใส่เป็นลายใหม่มันก็จะไม่เหมือนเพื่อนๆเขานะครับ หลังจากที่เราทำการปูกระเบื้องเสร็จนะครับ ผมก็ทำการผสมนะครับกาวยาแนวนะครับเป็นกาวยาแนวสีดำนี่แหละครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับโป๊นะครับโป๊กาวยาแนวตามขอบกระเบื้องนะครับ แล้วก็ปาด นะครับเก็บงานนะครับ ไอตัวปาดตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้รองเท้าเก่านะครับ ตัดนะครับเป็นแผ่นนะครับแล้วก็ นำมาทำเป็น นะครับที่ปาดปูนนะครับ นี่ครับ การปาดก็ง่ายๆครับ ปาดซ้ายปาดขวาครับ เพราะว่า กระเบื้องที่เราซ่อม บางทีมัน สูงไม่เท่ากันนะครับนี่ครับปาดไปปาดมา เสร็จแล้วก็ปาดแนวยาวเก็บอีกทีนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วปาดแนวยาวแบบนี้นะครับเก็บงานอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักครับเราก็จะใช้ผ้านะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกนะครับ นำผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตอนนี้ กระเบื้องปูพื้นนะครับ พื้นบันไดของเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เรา ปูกระเบื้องเสร็จนะครับแล้วใส่กาวยาแนวนะครับกระเบื้องมันจะค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะครับข้อพึงระวังสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเผลอเหยียบนะครับอย่างน้อยเราต้องทิ้งให้กาวกับกระเบื้องที่เราติดเข้าไปนะครับแห้งอย่างน้อย 24 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานในอนาคตนะครับอีกอย่างนะครับสูตรนี้ผมไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมก็ได้ไปสอบถามช่างในหมู่บ้านนี่แหละครับว่ามีวิธีไหนที่เราจะไม่ต้องใช้เครื่องมือในการซ่อมแซมนะครับ ก็มีวิธีนี้แหละครับที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับโดยใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ ก็ยังไงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องตะลุยไอเดียให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ